อันนี้ก็เป็นก้าพันไผ่หกยักษ์นะครับผมเนี่ยทั้งหมดในที่เห็นเนี่ยนาะ,ะมีเข้ามาเอามาเป็นล็อตๆ,ๆไว้เนาะเอามาให้กับพี่ๆที่ว่าปลูกไผ่ตัวเนี้ยถ้าเราพี่ๆเขาปลูกเนี้ยคือปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตเลยครับอยู่กันยาวๆเลยครับนี่นะอายุเขาไปนับไปเลยครับอีกร้อยยี่สิบปีไผ่หกยักษ์เนี่ยมันลำต้นเขาก็จะใหญ่เป็นลำต้นขนาดใหญ่เลยเนาะคือไม้ไผ่เขาลำเล็กที่สุดขี้เล่ที่สุดก็อยู่ที่มัน ี4นิ้วขึ้นไปอ๋อการันตีให้เลยอย่างน้อยแบบที่ที่กันดานเลยนะดินไม่ดีเลยอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้าแถวบ้านผมเนี่ยลำของเขาก็อยู่ที่ประมาณ7นิ้ว -8 นิ้วคือเป็นธรรมดาเนาะถ้าดินอุดมสมบูรณ์หน่อยที่บ้านผมนี่ลำต้นเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก12-13นิ้วได้เนี้ยครับผมจะไผ่หกยักษ์นะไผ่หกยักษ์นี่ส่วนมากก็จะมาทําพวกงานโครงสร้างงานเสาอย่างเงี้ยอ่ามีงานจักต่อก็ได้ไม้อ่อนๆเอามาจักต่อเพราะเนื้อเขาจะหนาจับจักต่อได้ปริมาณเยอะ แต่ส่วนมากแล้วจะเอาไปทาขายเป็นลําไผ่เป็นเม็ดลําไผ่ที่ว่าราคาอนข้าจะแพงนะทุกวันนี้ผมขายเม็ดหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสักถ้าเป็นเป็นต้นอ่ะต้นหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อยสามร้อยเนี่ยคือค่าต่าๆเลยนะมันจะลําใหญ่แต่ว่าม <main Philippines> <th> ันเป็นไม้ไผ่ขนาดใหญ่ไล่หนึ่งเนี่ยพี่เขาก็จะใส่อยู่ที่ประมาณแปดสิบต้นต่อหนึ่งไล่นะที่ปลูกกันทุกวันนี้นะแต่สิบต้นหรือว่าร้อยต้นก็เต็มที่แล้วครับปลูกไผ่หัวหักแยกเลยนะ ไผ่หกย,ยักษ์นี้เราจะปลูกระยะพื้นที่ประมาณสี่คนสี่เป็นอย่างน้อยครับผมหรือปลูกห่างกว่านั้นก็ได้เนาะบางคนที่ว่าเอาไปปลูกไผ่เพื่ออายากปลูกไผ่ลายดีอย่างเงี้ยเราปลูกไผ่จากเพาะเมล็ดเนี่ยม,ม,มันไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่หรอกครับไผ่าพาะเมล็ดเนี่ยนะเพราะว่าอายุร้อยยี่สิบปีอย่างกับรุ่นเราผมก็จริงจังโชคดีเนาะผมก็ไปปลูกเยอะครับผมแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นอย่างเงี้ยครับใบเขาเนี่ยนะก็ออกมาเยอะครับ มีไผ่หกบ้างไผ่ตรงบ้างไผ่เข้าลามบ้างไผ่บงบ้างนีแล้วแต่พื้นที่แล้วเราเรา,เราอยากจะใช้งานตรงประมาณไหนมากกว่านะไม้ไผ่ออยู่ที่ปจุดประสงค์ของเราอะถ้าเราปลูกอันนี้ทําหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองอะทาหน่อนี้ถือว่าดีที่สุดเลยนะหน่อไม้ทําสมมากพี่ขอเอามาทําหน่อไม้ส้มเนี่ยอยู่ได้เป็นสองปีสามปีสบายเลยครับแล้วก็จะส่งทางพัสดุให้ด้วย ถ้าไผ่ด้เลขนี้มีจัดเก็บปลายทางได้ด้วยนะพี่เขาพี่ที่เขาซื้อห้าต้นสิบต้นอย่างเงี้ยไผเพาะเมล็ดเนี้ยต่อให้ต้นมันหักมันงอยังไงก็ตามนะอ่ามันจะไม่ตายครับผมเราอาปลูกเราปลูกแล้วเวลาผมส่งไปทางพัสดุบางครั้งต้นมันหักเนี้ยพี่พี่เขาไม่ต้องกลัวมันตายหน่อมก็จะแทงขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยหน่อมก็แทงขึ้นมาของของเขาเองนะนะนะเพราะเขามีเงาอยู่ตรงในในใน,ในถุงดําครับผม พี่ๆคนไหนอยากจะได้ก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาเนาะจะส่งให้ได้ครับผมหรือว่าจะมารับเองที่บ้านบางคนบางร้านก็อยากจะรับเอาไปจำไหนก็ยินดีนะครับผมกับ, 9, 000, ย 6, ยบก้าพันไผ่หกยักษ์นะครับผมเบอร์โทรผมก็เบอร์โทร0899502128นะครับหรือว่าพี่ๆจะติดตามผมในช่องช่องทางต่างๆผมก็มีช่องทางติดตามเยอะนะมีทั้ง youtube youtube ก็ชื่อจิระเดชใจกาเนาะ เฟซบุ๊กผมก็ชื่อจิระเดชใจกาเมืองกันนะครับผมถ้าพี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบในงานทําไม้ไผ่ก็ไปติดตามผมในเพจได้ครับในเพจทําไม้ไผ่ทําไผ่ครบวงจรนะครับผมแล้วก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องไม้ไผ่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับผมพี่ๆคนไหนที่ชอบในงานไม้ไผ่ปลูกไม้ไผ่ทําอะไรอยากรู้เรื่องป่าไผ่เพ,พ, <attered ichtet> พิ่งนี้เหมาะก,กับที่ไหนตรงไหนปลูกยังไงอย่างเงี้ยก็ไปติดตามได้นะครับสวัสดีครับ